ทุกคนอวยเกินจริงไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับโอ้โหล่าสุดริโอเฟอร์ดินานด์คัดค้านนะครับบอกว่าโดมินิกโซบอสไลครับโดนอวยยศเกินจริงนะครับไม่ได้เก่งเลย ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานของแมนยูมองว่าโดมินิกโซบอสไลกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับได้รับเสียงชื่นชมเกินความเป็นจริงไปมาก นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ย้ายจากไลป์ซิกมาอยู่กับลิเวอร์พูลค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก่อนออกสตาร์ทได้อย่างโดดเด่นกับหงแดง ยังไงก็ตามครับดูเหมือนว่าฟอร์มของเขาจะตกลงไปในช่วงหลังก่อนเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานในเกมเจอกับนิวคาสเซิลเมื่อวันปีใหม่ มาฟังสิ่งที่เฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงโซบอสไลโซโบหน่อยเขาบอกว่า ผมรู้ว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นกับเขาแต่ผมไม่คิดว่าโดมินิกโซบอสไลได้ทำเหมือนกับที่ผู้คนบอก เขาเป็นนักเตะที่เก่งแต่ผู้คนกำลังบอกว่าโอ้เขาคือเจอราร์ดคนต่อไปผมยังมองไม่เห็นอะไรแบบนั้นเลยเอาจริงๆเออผมแทบไม่เห็นคอมเมนต์จากแฟนๆแบบนี้เลยแต่เพื่อนของผมคนหนึ่งพูดแบบนี้เสมอแต่เขาก็น่าดึงดูดแหละสำหรับโซโบนะครับอันนี้คือสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์ครับบอกว่าบางทีเนี่ย ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเลยสำหรับโดมินิกโซบอสไลครับเพราะว่าหลายคนผู้คนทุกคนอวยนักเตะคนนี้เกินความเป็นจริงไปนะฟอร์มไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับโอ้โหนั่นแหละครับคือสิ่งที่โดนไปสำหรับโดมินิกโซบอสไลครับช่วงหลังก็ฟอร์ม drop ลงไปนิดนึงครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็พูดแบบนี้อีกนะทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเหมือนกับสิ่งที่เฟอร์ดินานด์ได้พูดไหมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม